แล้วเนื่องจากมันเป็น drawing เดียวกัน นะฮะมันวิธีการเนี่ยในในตัวนี้จะเป็นตัวอย่างที่เห็นว่าเวลาเราทำ blow up detail เนี่ยวิธีเนี่ยมันจะเป็นวิธีที่เราค่อนข้างแน่ใจว่าเส้นสายเนี่ยมันถูกแก้ไขที่ตัวต้นตอเดียวกันจริงๆมันมีอันเดียวครับถ้าเราไปดูที่โมเดล model sketch มันไม่ได้มีสองอันมันมีอันเดียว นะฮะ นั่นคือสิ่งที่ในเชิงอิเล็กทรอนิกส์เราไม่อยากให้เกิดก็คือเราไม่อยากให้มีข้อมูลเดียวกันแล้วใช้วิธี copy ตรงนี้ไปแล้วมาวางไว้ตรงนี้แล้วก็มา edit ตรงนี้มันก็จะกลายเป็นสองที่ แต่นี้เรามองในเชิงแบบ discipline เดียวก็คือ architect แต่ถ้ามันเกิดถูกไปใช้ใน engineer อะไรต่ออะไรไล่ไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะเอาไม่อยู่ นะครับเราจะเราจะมีข้อผิดพลาดเยอะนี่ในที่สุดแล้วอานิสงส์ที่เราจะได้จาก จากคอมพิวเตอร์มันก็จะลด อ่ะ เดี๋ยวพอถามว่าแล้วเขาจะไปทำมาตรฐาน มันยุ่ง แต่แต่เข้าใจครับเป็นข้อคำถามเนี่ยคนที่ทำมาตรฐานอยู่ เชิญกรรมการสมาคม จะมาแจกของเรา ไม่อยากเอานี้ เชิญเข้ามา กวักมือเรียก คือคือจริงๆแล้วในในทางปฏิบัติจริงๆมันอาจจะมีซ้อนกันอยู่ไม่เยอะมันก็เลยอาจจะแค่สาม ใช่ใช่แต่มันจะกลายเป็นว่า dimension hash สามอันทุกครั้งที่เรา switch switch scale ก็เลย ก็ ผมขออนุญาตแนะนำนะครับคุณมินยูนะครับ
จริงๆผมต้องมาแนะนำอาจารย์ <laughs> ตอนเช้าไม่มา
คุณมินยูนะครับจากจากตอนนี้มามาในนามสมาคมหรือว่าอยู่ดีไซน์ของศีรษะที่ผมนินทาไปเมื่อเช้า
สมาคม อะไรครับมีเหรอครับไม่รู้นี้ผมมาก่อน
นินทาที่บอกไม่ยอมเป็นหนูทดลองให้ผม <laughs> โอเค ก็พอดีกำลังอยู่ในช่วงซักถามครับ
ครับ
มีมีอะไรจะถามกรรมการสมาคมไหมว่าทำไมถึงคิดทำเรื่องนี้ออกมา จะได้
เป็นแค่กรรมาธิการครับ ก็จริงๆวันนี้มาเป็น มาแทนท่านอาจารย์วีระนะครับอาจารย์วีระสัจกุลเป็น ผู้จัดการสถาบันสถาปนิกสยาม นะครับก็วันนี้คิดว่าทุกท่านคงจะได้ความรู้ความเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับมาตรฐานเขียนแบบนะครับซึ่งจริงๆเล่มนี้เนี่ยก็ทำทำกับอาจารย์นะครับ ตอนนั้นยุคนั้นก็ เป็นเรียกว่าถ้าเป็นโปรเจกต์เราผมก็เป็น พี เอ็ม นะครับ อาจารย์ก็เป็นดีไซเนอร์แล้วก็เป็นเป็นคนผลิตมาตรเอ่อมาตรฐานขึ้นมา ก็ หลังจากนั้นเราก็สิ่งที่เรา ทำต่อมาก็คือเรื่องของการจัดสัมมนานะครับ แล้วก็ คิดว่าเล่มนี้เนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ใช้ได้จริงนะครับ แล้วก็พยายามจะทำมาตรฐานต่อไปเรื่อยๆ ก็เป็นโอกาสดีที่ สมาคมตั้งสถาบันสถาปนิกสยามนะครับ ซึ่งจะมีหน้าที่ในการพัฒนามาตรฐานต่างๆต่อไปนะครับ โดยที่เป็นองค์กรกลางก็ ต่อไปก็คงมีจัดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็คงจะมีโครงการอื่นนะครับ ซึ่งทุกท่านก็คงถือว่าจบหลักสูตรอันนี้นะครับ แล้วคงจะได้เผยแพร่มาตรฐาน แล้วก็คงเป็น หัวหอกนะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับ ต้องภูมิใจว่าได้เป็นรุ่นแรกนะครับ เป็นไม่ใช่หนูครับ เป็นแมวนะครับ เราจะไปจับหนู ครับ จับต่างชาตินะครับ เอาให้ตายนะครับ อย่าไปยอมมัน นะครับ ต่อไปนี้ทุกท่านที่นั่งอยู่ในนี้ ไปเจอฝรั่งหัวทอง เจอญี่ปุ่น เอ่อผมดำไม่ต้องห่วงแล้วนะครับ เราก็ถามเรามีมาตรฐานอะไรนี่ครับ นี่คือมาตรฐานของชาตินะครับ ทุกท่านเป็น ผู้หนึ่งที่จะเป็นคน นำ ในวันนี้ในฐานะเป็นตัวแทนของทางสมาคม และก็สถาบันสถาปนิกสยามก็ใครขอบคุณท่านอาจารย์นะครับที่พัฒน์นะครับ ก็ขออนุญาตมอบเล็กน้อยนะครับ ให้ท่านอาจารย์รบกวนนะครับ เอ็กห้าหรือต้อง เอ็ก ห้าหน่อย เอ็ก ห้า เอาไปลงหนังสือครับ ให้ฝรั่งดู อ๋อ นี่ของหนักครับ หนัก อันนี้ให้ให้มหาลัยศิลปากรครับ อ๋อ ครับครับ อันนี้ต้องถ่ายนะ ไม่ค่อยสวย งั้นงั้นสอบถามกลับแล้วกันนะ ถ้าไม่ถามไม่ไม่ถาม คิดว่าไหวไหมครับ เราสู้ต่างชาติไหวไหมครับ ถ้าไม่ตอบแสดงว่าไหวนะครับ ดังนั้นถ้าฝรั่งมาญี่ปุ่นมาไม่กลัวแล้วนะครับ ในนี้ไม่มีฝรั่งนะ มีใครปลอมตัวเป็นฝรั่งเป็นฝรั่งปลอมตัวไม่มี
มันเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ก็ยังมี feedback ว่าเล็กกว่านี้ไม่ได้เหรออะไรเงี้ยเราก็พยายามนั่งนึกอยู่ว่าทำไง ตอนแรกคิดจะคิดจะถ่ายซีล็อกเล็กๆ จากนี้เหลือ เอ ห้า แต่จริงๆตัวเท่าเดิม แต่เล็กลงมันหลอกเขาหน่อยว่าไม่มีมาก แต่ก็ลองดูครับ หวังว่าอยากให้อยากให้ลองใช้ แล้วก็มีปัญหาก็นู่นเลย เราก็เมลไปนะครับ ในภาษาเว็บไซต์แล้วก็บอกไปอ่านรู้เรื่องไม่รู้เรื่องอะไร เดี๋ยวเขาก็ส่งผม แล้วก็จะรวบรวม ก็ บางท่านอาจจะช่วยผมเรื่องตรวจความผิดตกตกหล่นหล่นเลยอาจจะมีบ้างนะครับ ก็พยายามไล่ดูน่าจะไม่มีอะไร ก็ก็ผมคิดว่ามันต้องเริ่มจากนั้นก่อนทำให้เกิดโมเมนตัมนิดหน่อยนะครับแล้วก็ทางสมาคมเขาก็พยายามนะครับไม่ใช่เขาไม่คุยเขาคุย